ตอนนั้นที่เริ่มเป็นสตรีมเมอร์เนี่ยก็คือ stream ไปเรื่อยหรือว่ายังไงฮะ
อืม การที่เป็นสตรีมเมอร์มันต้องวางแผนนะ stream ไปเรื่อยมันก็ได้เหมือนกันแต่ว่าหลักๆเลยคือมันต้องวางแผนว่าต้องต้องทำอะไร
อ่าอ่าอ่า เหมือนน้องผมไงน้องผม stream ไปเรื่อย
อ่า stream ไปเรื่อยมันก็ได้ถามว่ามันก็ได้ไหมแต่ว่าไอ้ไปเรื่อยเนี่ยคือมันก็ต้องมีแผนต้องมีอะไรแต่ว่า
อ่าอ่า
ไอ้ตอน stream นี่คือเราจะเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางไม่เอาเกมเป็นศูนย์กลาง
ครับ อ๋อ
อ่าใช่
เฮ้ยเพิ่งเคยได้ยินนะเอาเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางไม่ใช่เอาเกมเป็นศูนย์กลาง
คือจะ อ่าใช่ ใช่เอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง คือเกมมันไม่อยู่ตลอดไป
อ่า
ผมเล่นฟีฟ่าชื่อผมฟีฟ่าท้าเกียรบางทีผมอยากจะเปลี่ยนเลยแต่มันเปลี่ยนไม่ได้
ครับ
เพราะว่าผมไม่ได้เล่นแล้วขนาดฟีฟ่าชื่อเกมมันยังเปลี่ยนเลยเป็น อี เอฟ ซี
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าผมเอาตัวเองไปไปผูกกับเกมอย่างเงี้ยสักวันหนึ่งคือเกมมันกาก
อ่า
เกมมันเลิกทำอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็จะตาย
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าผมเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางเนี่ยคือผมจะทำอะไรก็ได้ก็ยังจะมีคนดูตลอด
ก็คือหมายความว่าถ้าจะเอาถ้าเอาตัวเองไปที่ตั้งปุ๊บเราสามารถที่ทำอะไรก็ได้เล่นเกมอะไรก็ได้อะไรอย่างนี้ก็ได้ไม่ต้องยึดติดกับภาพที่เราเล่นเกมตรงนั้นถ้าเราเอาเกมเป็นศูนย์กลางถ้าเกมนั้นดับไปเราอาจจะดับตามเกม
ใช่ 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 ใช่
อ่าประมาณนั้น
คือบางทีมันจะมีความรู้สึกอยากเล่นไม่อยากเล่นถ้าเกิดว่าเราเอาเกมเป็นศูนย์กลางเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่าเราเบื่อเกมนั้นแล้วเนี่ยเราจะเลิกมันไม่ได้เราเลิกแล้วคนดูจะไม่ตามเราหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะก็จะมีส่วนนั้นไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามถ้าอยากให้คนดูมีความสุขเราต้องมีความสุขก่อนเลยอันดับแรก
ครับ โอ้โห
ใช่
เป็นประสบการณ์สำหรับสตรีมเมอร์รุ่นเก่าๆที่อยากจะบอกสตรีมเมอร์ปัจจุบันเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยคนอยากเป็นสตรีมเมอร์เยอะ
อ่า เยอะใช่ไหม
มาก
ผมไม่ได้ทรงว่ารู้ดีทุกเรื่องหรอกเพียงแต่ว่าประสบการณ์
เออ เยอะ
ประสบการณ์เด็กรุ่นใหม่จะได้ไม่ต้องลองผิดลองถูก
อืม เออ
เพราะลองผิดลองถูกมันมีมันมีราคาที่ต้องจ่ายเป็นเวลา
โอ้โห
ซึ่งอันนี้อันนี้มันเราสามารถประหยัดเวลาได้ ใช่คิดว่าน่าจะพอ สอนได้หรือแบบว่าแนะนำกันได้อะไรเงี้ยเพราะว่า
เออ ลองลองลองเล่าลองเล่าได้เลยครับพี่อย่างที่พี่บอกอะว่าเราเอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง
คือ ใช่คือต้องเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางไม่ได้ศูนย์กลางแบบนั้นกูเก่งสุดกูสำคัญสุดกูแบบ
อ่าครับ ครับผม อ่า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 
fabulous อะไรอย่างงี้ไม่ใช่
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
อ่าแต่คือเราต้องให้ความสำคัญกับความสุขของตัวเอง
อืม
จริงๆคือจะมีเรื่องยิบยิบย่อยๆด้วยอย่างเช่นเรื่องของการวิเคราะห์ตลาดเพื่อที่จะเจาะตลาดแล้วก็ดูเรื่องของจุดขายของเรา
โอ้โห
และรวมถึงเรื่องของการเล่นเกมอย่างเงี้ยคือถ้าเกิดว่าผม stream เนี่ยผมจะไม่ stream เกมเดียวกับคนดัง
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ขนาดนั้นเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันเล่นเกม story เดียวกันและเล่น day one ไม่มีใครดูคุณหรอกสมมุติว่าเกม story ออกอย่างพวก Red Dead Redemption ทู อะไรเงี้ย
อ่า
น้องเอกฮาร์ล็อกเกอร์ stream เงี้ยผมคงไม่ไปชนเขา ใน moment เดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เราก็ต้องเราก็ต้องเลือก
ใช่เราต้องเลือก
คือเราต้องดูก่อนว่าสตรีมเมอร์เบอร์ใหญ่ๆกว่าเรา
เราต้องเลือก
เขา stream เกมอะไร
ใช่
เราก็จะไป stream ทับกับเขาไม่งั้นเราจะแบบเราจะตายเลยหรือจะเกิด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 การเปรียบเทียบอะไรต่างๆนานาแล้วคราวนี้พอมันไม่ใช่
ใช่ ใช่
day one แล้วเราไปเล่น day two แล้วเนี่ย
ใช่
ยังมีคนดูอยู่ใช่ไหมครับ
เอ่อคนดูในความที่มันเป็นตัวผม
ถูกต้อง
ใช่ดังนั้นคือมันมีอยู่แล้วอย่างนึงจริงๆมันก็จะไปโยงกับ know your audience ด้วยอย่าง audience ผมเนี่ยผมจะรู้ว่าผมมันเป็นแบบไหน
อืม
ก็คือในวัยคนทำงาน
ครับ
ในวัยมหาลัยขึ้นไป
ถูกต้อง
อ่ะระวางตัวได้ประมาณไหนแล้วเขาจะชอบที่จะเห็นเราพูดประมาณไหนอ่ะรวมถึงช่วงเวลาในการ
อืม
stream มันก็สำคัญ
โอ้โห
อ่าถ้าเกิดว่า audience เรามันเป็นช่วงเวลา มหาลัยหรือทำงานเนี่ยเราก็ต้อง stream ช่วงเวลานี้ถึงช่วงเวลานี้
โอ้โหจุก
อะไรอย่างเงี้ยใช่ ไม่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 ถึงขนาดอันนี้ก็เปเปอันนี้
แกวิเคราะห์ตลาดได้แบบได้แตกมากนะแกแกรู้แม้กระทั่งว่า
อันนี้แบบสมัยก่อนสมัยก่อน
audience แกเป็นใคร
ใช่ audience ต้องรู้
เกมที่จะเล่นเป็นอะไร
เขา เขาไม่ได้ทำ demographic หลังบ้านแค่แบบแค่โชว์นะครับ
เออ
เขาทำมาให้เราให้เราที่เป็น creator ได้ไปนั่งดู
วิเคราะห์ อ่า
แล้วเราไปนั่งวิเคราะห์ว่าคนดูเราเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงสัดส่วนกี่เปอร์เซ็นต์
โอ้ย
และช่วงอายุประมาณเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่
เออ
อะไรอย่างเงี้ยคนดูเราขึ้น peak สุดตรงนี้ลงสุดตรงนี้เราควรลง stream ตอนไหน สมัยเนี้ยผมอาจจะไม่ได้อาจจะไม่ได้เข้มขนาดนั้นแล้วสมัยดูผมจะรู้แล้วว่าอ่ะคือถ้าเกิดว่าผมเริ่ม
ไม่ได้ fix ขนาดนั้น
stream ทุ่มหนึ่งเนี่ยไม่มีคนดูหรอกเพราะว่าเขาวัยทำงานเขาขับรถเขากลับบ้านเขากินข้าวเขาคุยลูกเมียเสร็จกว่าจะเขาจะได้ตั้งหลักก็สองทุ่มกว่าคนดูมันจะค่อยขึ้นขึ้นตอนนั้น
เออ
เราก็เริ่ม stream สักสองทุ่ม
อ่า
warm up สักนิดหนึ่งแล้วถึงเวลาสองทุ่มครึ่งคนมาแล้ว
อ๋อเขาจะรู้กัน
ใช่
สองทุ่มครึ่งก็คือจังหวะ peak time เลยแต่พี่ปุ้ยเคยสังเกตไหมว่าสองทุ่มครึ่งเนี่ยคนอื่นเขาก็
ใช่
stream เหมือนกัน
อ่าอ่าอ่า
อันนี้เพราะว่ามันคือ peak time ของทั้งหมดไงสองทุ่มครึ่งอะเนอะ
ผมอ่าใช่มันมันอันนั้นคือส่วนหนึ่งใช่
อ่า
มันก็จะไปอีกข้ออีกหัวข้อหนึ่งก็คือคือคุณต้องแตกต่าง
โอ้โห